แจ้งข่าวด่วนเช้าวันที่ หนึ่ง สิงหาคม หกเจ็ด ครับ วันนี้เปิดลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท พร้อมกันทั่วประเทศครับ เริ่มเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ผ่านแอปทางรัฐนะครับผม ท่านใดที่มีมือถือสมาร์ทโฟนและโหลดแอปทางรัฐไว้รอแล้ว ก็รอลงทะเบียนกันได้เลยครับ เริ่มเวลา แปดนาฬิกาตรงเป็นต้นไปผ่านแอปทางรัฐครับผม ซึ่งแอปทางรัฐนั้น ถ้าหากใครที่ลงทะเบียนใช้งานสำเร็จแล้วนะครับ ก็จะขึ้นหน้าตานะครับ ให้เรากดการลงทะเบียนไปที่เมนูนี้เมนูแรกครับ ก็คือเมนูนโยบายรัฐบาลด้านซ้ายบนของท่านครับ เป็นเมนูนโยบายรัฐบาลซ้ายบนของท่านกดเข้าไปเลยครับผม เมื่อกดเข้าไปแล้วท่านผู้ชมก็จะเจอเมนูที่ชื่อว่าลงทะเบียนขอรับสิทธิ์นะครับ Digital Wallet นะครับ ซึ่งก็จะเป็นบริการสำหรับลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท เข้าไปที่เมนูนี้เลยครับผม หลังจากที่เข้าไปแล้วท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีการกดยินยอมครับข้อมูล ขอรับข้อมูลนะครับ ยอมรับเงื่อนไขต่างๆให้เรียบร้อย บางท่านที่ใช้งานแอปทางรัฐเป็นครั้งแรก ก็จะมีในส่วนของการกดที่เมนูลงทะเบียนเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทกันเลยทีเดียว และเวลากดเข้าไปแล้วท่านที่ใช้งานครั้งแรก จะมีการสแกนใบหน้ากำหนดรหัสพิน หก หลักอีกด้วยนะครับผมรวมถึงรหัสผ่านด้วยก็ดำเนินการตามคำแนะนำของแอปให้เรียบร้อย และสุดท้ายเมื่อลงทะเบียนสำเร็จท่านต้องเข้าสู่ขั้นตอนนี้นะครับ หน้าจอต้องปรากฏคำว่าตรวจสอบสิทธิ์ Digital Wallet นะครับ ต้องขึ้นเครื่องหมาย หนึ่ง สอง สาม เป็นสีเขียวชัดเจนแบบนี้นะครับ และต้องขึ้นเครื่องหมายหน้าตาเป็นประมาณนี้ โดยก็จะเขียนเป็นว่าเรากำลังตรวจสอบสิทธิ์ของท่านกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ระบบได้รับข้อมูลการลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว และจะดำเนินการตรวจสอบ ตามเงื่อนไขของโครงการต้องขึ้นหน้านี้นะ สุดท้ายแล้วต้องขึ้นหน้านี้นะครับสำหรับคนที่ลงทะเบียนเงิน Digital Wallet สำเร็จนะครับ แต่ว่าเราจะได้รับสิทธิ์หรือไม่นั้นต้องรอประกาศอีกทีจากแหล่งข่าวในเบื้องต้นว่าจะประกาศผลในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน หกเจ็ด สำหรับการประกาศผลลงทะเบียนเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ถ้าหากวันนี้ระบบล่มก็ไม่ต้องกังวลท่านผู้ชมเขายังมีการเปิดลงทะเบียนจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายน หกเจ็ด เป็นระยะเวลา สี่สิบห้า วันครับสำหรับคนที่ไม่มีมือถือก็รอลงทะเบียนกันได้ผ่านช่องทางที่รัฐบาลกำหนด คนที่ไม่มีมือถือจะเริ่มลงทะเบียน สิบหก กันยายน จนถึง สิบห้า ตุลาคม หกเจ็ด กันนะครับ โอเคท่านผู้ชมท่านใดลงทะเบียนได้แล้วหรือไม่อย่างไร ไปถึงหน้านี้หน้าต่างนี้หรือไม่ก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับผมฝากกดติดตามกันด้วยท่านผู้ชมครับและวันนี้ท่านผู้ชมหนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดก็เริ่มต้นเดือนใหม่กันครับก็จะมีวงเงินสวัสดิการแห่งรัฐเข้าที่บัตรประชาชนสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ผ่านบัตรประชาชนนะครับโดยก็จะเป็นวงเงินซื้อสินค้าสามร้อยบาทวงเงินใหม่นะครับวงเงินค่ารถโดยสารสาธารณะเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วก็ส่วนวงเงินค่าก๊าซหุงต้มแปดสิบบาทต่อรอบสามเดือนก็จะเริ่มรอบในเดือนกรกฎาคมสิงหาคมแล้วก็กันยายนสามเดือนนี้ได้แปดสิบบาทสำหรับค่าก๊าซหุงต้มก็อย่าลืมใช้สิทธิ์กันนะครับ ท่านผู้ชมครับลืมบอกไปสำหรับท่านที่ มีมือถือแต่ว่าปรากฏว่าลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ตแล้วไม่สมบูรณ์นะครับปรากฏว่ามีพบปัญหาก็ท่านสามารถที่จะดำเนินการนะครับดำเนินการ ติดต่อกับหน่วยงานใกล้บ้านท่านได้เพื่อขอรับคำแนะนำในการลงทะเบียนเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทได้ครับโดยจะมีหน่วยงานที่คอย support ท่านนะครับคอยสนับสนุนท่านให้ความช่วยเหลือท่านก็คืออ่า call center ก่อนนะครับ call center จะเป็น call center ของอ่าการลงทะเบียนดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะครับ call center จะเป็นสายด่วนนะครับหนึ่ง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 นะครับผมหนึ่ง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  ส่วนใครที่ต้องการติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับก็สามารถไปติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่ออำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนได้ที่ศูนย์ดิจิทัลชุมชนครับประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แห่งทั่วประเทศที่ทำการไปรษณีย์ก็ไปได้นะถ้าเขามีหน่วยบริการ หนึ่งพันสองร้อย แห่งทั่วประเทศครับธนาคารออมสิน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศแล้วก็ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส หนึ่งพันสองร้อยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าหน่วยงานนั้นจะให้คำปรึกษากับท่านเปิดหน่วยแล้วหรือไม่อย่างไรนะครับทั้งนี้ถ้าหากท่านทำเป็นที่มือถือก็แนะนำทำผ่านมือถือได้เลยนะครับไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่ก็ได้ซึ่งขั้นตอนในการทำผ่านแอปทางรัฐนั้นสุดท้ายต้องได้หน้าต่างนี้ที่เราได้ทำอ่ะ แจ้งกันไปต้องได้หน้าต่างนี้นะครับว่าเรากำลังได้รับข้อมูลของท่านแล้วเพื่อรอในการตรวจสอบเงื่อนไขกันต่อไปต้องขึ้นหน้าต่างนี้นะครับและท่านผู้ชมถ้าหากใครที่มีโทรศัพท์เครื่องเดียวทั้งบ้านมีเครื่องเดียวก็สามารถลงทะเบียนเปลี่ยนกันลงได้แต่ทั้งนี้ต้องใช้เบอร์คนละเบอร์กันเพื่อความปลอดภัยนะครับในการใช้งานในอนาคตก็ใช้คนละเบอร์ก็จะโอเคถ้าที่มีสองเบอร์ก็ลงได้สองคนนะครับก็ลองดูนะครับผมท่านใดพบปัญหาหรือไม่อย่างไรก็แจ้งข่าวกันได้ที่ใต้คลิปนะครับโอเคลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับผมช่วงนี้ช่วงเข้าพรรษากันด้วยนะครับอย่าลืมงดเหล้าเข้าพรรษานะครับแล้วก็ถ้าหากรักษาศีลห้าได้ก็จะเป็นการดีจะได้เป็นประโยชน์กับตัวเราเองนะครับสังคมแล้วก็คนรอบข้างของเราจะได้มีความสุขกันไปพร้อมๆกันนะครับผมมีความสุขกันทุกๆท่านครับลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ